สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ หายไปนานเลยนะคะ ที่หายไปนานก็เพราะว่า ได้พาครอบครัวมาเที่ยวที่ประเทศออสเตรียเนาะ พอหลังจากที่พาครอบครัวมาเที่ยวที่ประเทศออสเตรียเจี๊ยบก็ ไปเข้าคอร์สทำกายภาพบำบัดนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในคอร์สกายภาพบำบัดนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวที่ภูเขาชื่อว่า Dachstein นะคะ เป็นภูเขาที่มีหิมะอยู่ตลอดทั้งปีของประเทศออสเตรียนะคะ ถ้า ใครที่มาเที่ยวประเทศออสเตรียหน้าร้อนเนี่ย ก็สามารถมาเที่ยวชมหิมะได้ที่ภูเขาแห่งนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่จุดถ่ายรูปจุดแรกนะคะ นี่แม่เจี๊ยบกำลังจะไปถ่ายรูปนะคะ แม่ฉันใจกล้ามาก <laughs> ถ่ายยัง ซูมใกล้ๆด้วยนะ
ถ่ายทุกช็อตแล้วเนี่ย
พอเราถ่ายรูปจากจุดแรกเสร็จนะคะ เราก็มาจุดที่2ที่ บริเวณนี้ใต้น้ำแข็งใต้หิมะนะคะ จะมีความลึกอยู่หลายเมตรนะคะ แล้วเขาก็ประมาณ6เมตรเนาะ แล้วเขาก็แกะสลักเป็นรูปน้ำแข็งต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามด้วยกันเลยค่ะ
น้ำแข็งนั้นเลย
ตลกแน่เลย
น้ำแข็งทั้งนั้นเลย โอ้โหแกะสลัก
Bin sicher. Minus 10.
ลึกเลย
Not 10.
-10 องศานะยาย
No ubierać się, ubierać się, słuchajcie, kochani, bo jest
อันนี้อะไรอะดอกไม้เหรอ
Oh.
อันนี้เครื่องบิน
Helikopter.
อืม
Das sieht schön aus.
อ๋ออันนี้สวย
Oh, Wahnsinn.
อืม
Du musst oben schauen, hier oben 6 Meter Eis. 8 Meter lang. Ja, schau, sehr wichtig. 8 Meter.
อืม นั่งได้ดิแม่เคยนั่งอยู่ นั่งดิ
ไหนละ
ถ่ายวิดีโออยู่
เกือบลูกล้มเมื่อกี้อุ้มลูกแล้วลื่น
เหรอ
โอ้โห จักรยานเนี่ย
จักรยาน
ยานเนี่ยว่า
Dat is zo'n zuil helemaal zo.
Ik denk ik heb opgebouwd is hier.
Ja, de hele berg? Nee, hier dat zijn stukken die er ontstaan.
ตอนนี้ชมด้านล่างเสร็จแล้วจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะคะ ชม หิมะข้างบนแล้วก็ชมวิวสวยๆนะคะ คือที่นี่จะบอกว่าสวยมาก คือแม่กับลูกๆบอกว่าชอบมากๆนะคะ เพราะว่า ได้เล่นหิมะเนาะ แล้วก็ชมวิวสวยๆเนาะ ก็คือชอบกันมากๆแต่ว่าไม่ได้พาแม่กับลูกๆเดินไปไกลนะคะ เจี๊ยบเคยมากับแฟนครั้งหนึ่งเนาะ เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นมากัน2คนก็จะพากันเดินไกลมากๆ เดินกันประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ เพราะว่ายอดเขาแห่งเนี้ย เขากว้างมากๆ คือถ้ามองแบบนี้จะดูเหมือนไม่กว้างนะคะ แต่ว่าถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ย เขาจะกว้างมากๆนะคะ เดินกัน ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ เคยเดินกับแฟนเนาะ แล้วก็จะเห็นว่าฝรั่งบางคนเนี่ยเขาก็จะใส่เสื้อยืดธรรมดา ก็คือเขาไม่หนาวหรือไงอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือว่าวันนั้นน่ะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 7 องศานะคะ ก็คือถ้าเราเดินอุณหภูมิ 7 องศาเนี่ย เราก็จะออกร้อนด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบกับแม่เนี่ย เราใส่เสื้อกันหนาวกัน เพราะว่าเราเดินลงไปข้างล่าง ใต้หิมะที่เขาแกะสลักรูปน้ำแข็งเนาะตรงนั้นอุณหภูมิอยู่ที่-10นะคะก็เลยจะหนาวมากๆนะคะก็เลยใส่เสื้อกันหนาวมากันนะคะแล้วก็พยายามจะให้แม่กับเด็กๆเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวไว้เนาะเพราะว่าร่างกายจะไม่ชินกับความหนาวนะคะถ้าเหมือนจะร้อนก็จริงแต่ว่าพยายามทำให้ร่างกายอบอุ่นไว้เนาะจะได้ ไม่เป็นไข้ไม่สบายอะไรประมาณนั้นเนาะตอนนี้เด็กๆก็ ขว้างหิมะกันเล่นสนุกสนานมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ก็กำลังจะพาเด็กๆไปหาที่ปั้นตุ๊กตาหิมะเล่นกันนะคะ
มันก็คือน้ำแข็งใสปะ
เนี่ยมันมีอยู่ทั้งปีเนี่ยภูเขาลูกเนี่ยเพราะมันเป็นแอ่งกระทะเห็นปะ ถ้าลูกอื่นมันจะตกลงมาข้างล่างหมดเห็นปะถ้ามันเป็นภูเขาจริงอ่ะอันนี้มันเป็นแอ่ง และตอนนี้เด็กๆก็ได้ทำเลที่เหมาะที่ปั้นตุ๊กตาหิมะแล้วค่ะก็ปั้นกันใหญ่เลยค่ะปั้นกันอย่างสนุกสนานกันใหญ่เลยที่แรกก็ปั้นกันอยู่2คนเนาะยายเห็นว่าปั้นตัวเล็กไปค่ะยายอดใจไม่ไหวค่ะยายลงมาช่วยเด็กๆปั้นเลยค่ะเดี๋ยว ดูยายปั้นตุ๊กตาหิมะกับเด็กๆไปเพลินๆนะคะแล้วก็ ท้ายคลิปนะคะถ้าใครมีเวลาดูก็ดูท้ายคลิปนะคะท้ายคลิปจะเป็นภูเขาอีกลูกนึงนะคะ เขามีชื่อว่าไคเพนสไตน์ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะน่าจะประมาณว่าไคเพนสไตน์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ลูกนี้ชื่อว่า Dachstein นะคะ Dachstein ภูเขาอีกลูกหนึ่งไคเพนสไตน์อะไรประมาณนั้นเนาะก็ ภูเขาลูกนั้นนะคะเป็นภูเขาที่จะไปบ่อยกว่าลูกนี้เนาะเพราะว่าภูเขาลูกนั้นเนี่ยเราสามารถเดินชมวิว ได้นะลูกนี้ก็ขึ้นมาก็ดูแค่หิมะอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเราอยู่ภูเขายอดลูกนั้นนะคะเราจะมองไกลๆเราจะเห็นภูเขาลูกนี้ว่าเขาเป็นแอ่งนะคะก็คือเป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะแล้วก็ ไกลกันพอสมควรนะคะถ้าเราขึ้นไปอยู่บนภูเขาลูกนั้นเนี่ยเรามองมาเห็นภูเขาลูกเนี้ยเหมือนแบบไม่ค่อยไกลเท่าไหร่แต่จริงๆนะถ้าขับรถจริงๆนะคะน่าจะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะแฟนบอกเนาะก็ไกลกันอยู่พอสมควรเลยค่ะก็ เป็นอีกลูกหนึ่งที่สวยนะคะภูเขาลูกนั้นเนาะคือเจี๊ยบก็ชอบมากๆเลยค่ะ ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจี๊ยบก็จะลง วิดีโอที่ได้พาครอบครัวไปเที่ยวในประเทศต่างๆหรือที่เที่ยวที่ต่างๆเนาะก็ลงไว้ ให้ตัวเองดูแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะก็คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวถ้ามี เวลาเดี๋ยวจะกลับไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมวิดีโอเป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ตรงไหนสวยแม่ ตรงนี้เหรอ
อืม
ได้ไหม
ได้
ข้างมันใหญ่นั่งข้างๆมันนั่งข้างๆมัน ได้ให้
โอ้เป็นเด็กนะเป็นเด็กเลยเหรอ
อืม
65.
66
โอ้ my โอ้ my ไส้
อืม โอ้ยโอ้ย เตมากุเตะ โอ้ย
Ja.
คือตรงนี้วิวสวย
อ้าว มาขอกินนมนะ
นะ
หานมมา
โทรศัพท์พัง
ถ่ายวิวแล้วก็
โทรศัพท์พังแล้ว
ฮะ
แบตหมด
แบตหมด โอ้ย เดี๋ยวกล้องมีทำมา
ตรงนี้เอาจะสวยสวยได้
Noch nicht.
No.
Oder sind in Zürich?
Da muss ich noch.
Für mich ist der Mensch furchtbar. Dass der überhaupt privat Mensch ist.